ไหน ระวังหัวนะลูก ยุงกัดลูกหมาพ่อเปล่า ระวังยุงลูก หัวระวังหัวระวังหัวเห็นไหม <laughs> ระวังหัวระวังหัวระวังหัว ระวังแดดเข้าตาลูกแดดเข้าตานะแดดเข้าตาแสบตานะลูก แดดเข้าตาแสบตาลูก แดดเข้าตาสองแดดสองตาเข้าตาแสบนะลูก ระวังนะ อืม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  เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำทะลึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวทะลึ่งทะลึ่งไม่เอาไม่กัดนั่นเห็นไหมเห็นไหม ลูก ไม่เอานะมันสกปรกมันสกปรกลูก สก <laughs> ทำทำนะ ดูทำไม่เอาสกปรกนะลูกไม่ไม่กัดนะไม่กัดไม่กัดนะสกปรก สกปรกลูก ยุงก้อนเลยดิปัดยุง ยุงกัดลูกหมาพ่อเปล่าวะ ยุงกัดลูกหมาพ่อเปล่าวะ อะไรของลูกมันคืออะไรอะลูกไอ้วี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 เนี่ยฮะ <laughs> มันคืออะไรอะลูก มันคืออะไรลูก วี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 นี่มันคืออะไรลูกอืม ไอ้วีวีวีระวังหัวนะลูกระวังหัวนะ หัวระวังหัวนะลูกระวังหัวโป๊กนะหัวโป๊ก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 อืมอืมอืม ระวังหัวโป๊กนะ เนี่ยทำอะไรลูก ทำหน้าเผ็ดยังไงทำหน้า <laughs>